คุณเคยสงสัยไหมว่าเงินสนับสนุนของคุณไปไหน หลายคนรู้จักมานาประจำวันจากหนังสือเฝ้าเดี่ยว แต่พันธกิจของเราเป็นมากกว่านั้น เงินถวายของคุณนำพระคำไปถึงผู้ต้องขังกว่า 121 เรือนจำ 16 สถานพินิจทั่วประเทศไทย เงินถวายของคุณสร้างการเติบโตให้คริสตจักรเล็กๆ ทั่วประเทศไทยกว่า 344 คริสตจักรใน 54 จังหวัด ผ่านพระคำและคู่มือเฝ้าเดี่ยว เงินถวายของคุณทำให้ใครหลายๆ คนได้รู้จักกับพระเจ้าผ่านการประกาศ 1,466 คน ใน 77 จังหวัด นอกจากนี้คุณยังเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ส่งพระคำไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศลาว สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากทุกคน หากคุณมีหัวใจเดียวกับเรา ที่อยากเห็นพี่น้องคนไทยเติบโตในความเชื่อผ่านพระคำของพระเจ้ามากขึ้น สามารถร่วมสนับสนุนพันธกิจมานาได้โดย การถวายสนับสนุนพันธกิจ ถวายได้ที่บัญชี ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขบัญชี 169 2 28283 6 หรือสามารถสแกนผ่าน QR นี้ได้เลย การถวายของคุณมีส่วนให้ผู้คนได้รับความรอด